พาดหัวที่บอกอาการแก้ปัญหา ปัญหาเท่ากับขุมทรัพย์ ใครแก้ปัญหา คนนั้นนะมีขุมทรัพย์ ก็จะมีวิธีแก้ วิธีหยุด how to แก้นะคะ วิธีแก้อาการนอนไม่หลับ วิธีหยุดอาการติดของหวาน how to แก้ผมฝอยแห้งแตกปลาย ต่อไปก็คือคำว่ามีนะคะ มีผิวแห้งกร้านใช่ไหม นี่คือทางแก้ ไม่กล้าสบตาคนใช่ไหม แก้ด้วยวิธีนี้ วิธีเลิก วิธีหยุด วิธีลดนะคะ วิธีเลิกผัดวันประกันพรุ่งตลอดชีวิต วิธีลดน้ำหนักที่ได้ผลที่สุด หยุดผมร่วงที่ได้ผลจริงที่สุด ออกจากอารมณ์หดหู่ทำแบบนี้นะคะ เคล็ดลับการแก้ปัญหาคนคิดลบ เคล็ดลับ